มราจะผัดผักกันแครับนั่นไะมันจะรู้วันนี้เราจะว้าวแบบสุขภาพโอ้และเผักจะว้าวได้ไงวันนี้นะครับผมจะลวกผักให้กรอบกรอบไม่ต้องผัดใช่ไหม้องผอดต้องไปแช่เย็นเลยนะทอดกรอบทอดกรอบทอดกรอบคุณต้องจูนแลมวเหมะลวกลวกเหี่ยวผมมีวิธีครับผมหนึ่งถ้าจะทำได้ก็ตั้งแต่เมื่อคุณต้องไว้พรหมจาร์ทั้งหมดสามวันเต็มเต็มโอ้ยผมไม่เชื่อ ผมพูดจริงๆว่าวันนี้ผมจะต้มผักให้กรอบกรวบไม่ใช่กรอบนะกรอบกรวมเปิดแก๊สเลยครับผมอเาโอเคโอเคโอเคไม่เห็นมีน้ำน้ำตุ่มรอแล้วนะผมน้ำมตุ่มรอมาแล้วอ๋อโอเคโอเคอย่างนี้แล้วแล้วเขาคุณต่อเลยจุ่มเลยจุ่มรู้จะเหี่ยวยังไงล้วครับผมป๊เรรียบ้อยนัปจบเละหมดแล้วเฮฮ้้ยยเเรียลกรอบแล้วครับผม คุณเท่นกัดโชว์เลยครับเอ๊ะจะกรอบยังไงนะเอ๊ะยังไงการดูกินเลี้ยเดียวโอ้ยหล่อน้ำน้ำน้ำร้อนน้ำร้อนไปโอ้ยน้ำร้อนไปแล้วอุยยุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้้โอ้้ยๆอ้้อ้อห้้องห้ห้้ออ เฮ้ยกรอบเพี่มันจะแตกเหไม่กรอบอย่างเงี้ยนะเฮ้ยยังไงอะผมบอกแล้วต้มผักให้กรอบอันนี้สูตรคุณเท่งเลยป่ะครับผมต้องไวผมเนการทั้งหมดสาวันครับคุณฟาดแกนี่มันกรอบนะเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวอะไรเนี่ยว้าวมายากลหรือเปล่าทุกคนว้าวว้าวตกลมันคืออะไรครับเรนนีวไอ้เรนดอกไม้มาทำไมอะเหมือนกันได้หมดคนเราดอกเาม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 มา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  ค,ค่อยๆอๆอุ้ยเฮ้ยด ala> ูดิ่เฮยเดี so ๋ยวเดี <pr ๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเ่ดี <ah ๋ยาเด่๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดน๋ยวมดี๋ยวเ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 ดีอยวเอาพี่เดี๋ยวเนี๋ยวเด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 ี่พี่ดี๋ยวเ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 ดี๋ยเอาไหนเอาไหนก่อนยวเพี่บอยเอ้ยอ้าวพดี๋ยนเดีมยวเดู๋ยวเดน๋ยวเดี๋ยวเดี๋ วุ้ยใบบอยอ่ะเฮ้ยผมบอกตรงนะเรื่องจริงเลยครับคนที่จะทำนี่ได้นะฮะคือต้องไว้ภูมิจันเรียอะไรอย่างเงี้ยไว้ภูมิจันคือไม่ไม่ยุ่งนี่แต่กิฟทของคุณอะไรที่โยคีครับมึนซึบแล้วนะไม่รู้พูดเรื่องจริงนะฮะไม่ยุ่งกับใครไม่ไม่กับใครเลยกับเมียก็ไม่ยุ่งแล้วก็ถือสินห้าอ๋อเรื่องก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยเออว้าวว้าวอ่าทุการดูกั้ง เฮ้ยร้อนร้นร้อนร้อนรต้องวางมือพอมันไม่อะไรนี้อะไรอะไรนี้งงไปหมดแล้วอ่ะ